ที่สุดของชีวิต เราต้องใช้กำลังใจมากแค่ไหน ที่จะปล่อยวางอดีตที่เลวร้าย ที่จะปล่อยวางความแค้นที่มันกัดกินในใจ บ้างต้องใช้เวลา หนึ่งเดือน หนึ่งปี หรือสิบปี หรือสามสิบปี แต่ใครไหนเลยเล่าจะรู้ บางคนต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต และจมอยู่กับมัน ความแค้น จมอยู่กับอดีต และบางคนอาจจะโชคดี ที่ได้พบเจอคนดีๆ มาช่วยปลดปล่อยมัน สุดท้าย อะไรเล่าที่ทำให้เราวางลงได้ กรรมดี กุศลกรรม หรือกรรมชั่ว อกุศลกรรม หรือคนที่รักเรา และธรรมะของพระพุทธองค์ ลองค้นหา ธรรมะ ธรรมชาติ ธรรมชาติของกรรม ธรรมะของพระพุทธองค์